วันนี้ในช่วง Station Talk นะครับมีเรื่องราวดีๆที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้พิการโดยเฉพาะผู้ที่ขาขาดเหนือเข่าขึ้นมานะครับกับงานวิจัยขาเทียมครับแขกรับเชิญท่านแรกของเรานะครับดรชัญญาพันธ์วิรุณศรีครับสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนของงานวิจัยขาเทียมนะครับดรดูแลส่วนไหนครับ
ดิฉันจะดูแลในส่วนด้านการออกแบบคือดีไซน์นะคะ ดูแลด้านการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ มาช่วยวิเคราะห์ออกแบบนะคะ แล้วก็คำนวณในคอมพิวเตอร์
เรียกว่าทันสมัยไฮเทคเลยนะครับใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ย
แล้วก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะคะ อาจารย์ไพรัตจะดูแลด้านการผลิตแล้วก็การทดลอง
เรามาดูถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการทำวิจัยขาเทียมกันดีกว่านะครับดรครับเราใช้คอมพิวเตอร์เข้ามามีส่วนช่วยในตรงไหนบ้างครับ
เริ่มต้นก็คือเราจะไปถ่ายการเคลื่อนไหวของข้อเข่า ก็คือติด marker ไปที่ข้อเข่าเลย
อ๋อว่าเข่าของคนเนี่ยเคลื่อนยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เอา path การเคลื่อนที่ออกมาเลย เสร็จแล้วพอเอา path ออกมาเนี่ย แล้วก็ออกแบบกลไกให้สามารถให้การเคลื่อนที่ใกล้เคียงกับ path การเคลื่อนที่การเดินทางของข้อเข่านั้นได้
แล้วมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ในอนาคตอาจจะเป็นปัญหาที่ว่าถ้าเราอยากจะเอาไปบริจาคจริงๆเนี่ยสถานที่แล้วก็ material แล้วก็ทุนที่จะเอามาช่วยให้สามารถผลิต แล้วก็บริจาคได้จริงน่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคในอนาคตมาก
ในส่วนของโปรแกรมต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ
ค่ะไม่ไม่ ไม่น่ามีปัญหา
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับอยากให้ดรเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้พอออกแบบกลไกมาเสร็จเนี่ยเราต้องมาเช็คถึงความปลอดภัยด้วยก็คือเช็คพวก stability ความเสถียรภาพ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Adams Light Mod นะคะ ก็คือเอากลไกที่เราออกแบบเนี่ยใส่ไปที่ตรงข้อขาจริง แล้วก็ลอง simulate การเดินดู ถ้าเช็คในขั้นตอนนี้ไม่ผ่านเราก็ต้องดีไซน์จนกว่ามันจะมีเสถียรภาพที่ดีค่ะ
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผลิตกันดีกว่านะครับขอบคุณอาจารย์ชัยพันธ์มากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
จากการออกแบบนะครับเราจะมาคุยถึงกระบวนการผลิตกันนะครับกับดรไพรัตน์ตั้งพรประเสริฐครับสวัสดีครับดรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับกระบวนการแรกของการผลิตเนี่ยนะครับคืออะไรครับ
ครับหลังจากที่เราได้ทำการออกแบบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือ ส่งแบบที่ได้จากการออกแบบมาเข้าโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่าโปรแกรม Computer Aided Manufacturing ซึ่งก็คือโปรแกรมที่ นิสิตกำลังนั่งทำงาน
อาจารย์ครับแล้วโปรแกรมนี้มีขั้นตอนการทำงานยังไงครับ
ครับหลังจากที่เราได้แบบที่เราดีไซน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไฟล์แบบเข้ามาที่ซอฟต์แวร์ตัวนี้ แล้วซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็เราก็จะทำการกำหนดพวก cutting tool ต่างๆ ที่ใช้ในการกัดชิ้นงาน แล้วหลังจากนั้นเราก็เซตพวก operation ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะ การกลึง การ milling ต่างๆ แล้วเราก็ทำการ simulation ดังภาพที่เห็น พอได้รูปร่างตรงกับตามแบบที่เราได้ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการ
ครับ
gen code เพราะว่ารูปภาพที่เกิดขึ้นจากในโปรแกรมนี้เครื่องจักรไม่สามารถเข้าใจได้ เราก็ gen code เป็นลักษณะที่เรียกว่า G code อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ได้จากการ generate ซอฟต์แวร์เมื่อสักครู่นี้โค้ดตัวนี้เครื่องจักรจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็จะเอาโค้ดตัวเนี้ยส่งไปที่เครื่องจักรที่อยู่ด้านหลังด้านนู้นครับ แล้วก็ให้เครื่องจักรนั้นทำงาน ตามจริงที่เกิดที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้
จากกระบวนการผลิตก็กลายมาเป็นชิ้นงานนะครับ ก็คือส่วนข้อต่อของขาเทียมนั่นเองนะครับ อาจารย์ครับเราใช้วัตถุดิบอะไรทำครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานที่เราได้จากการผลิตด้วยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี เมื่อสักครู่นี้ material ในเบื้องต้นเนี่ยครั้งแรกเราใช้วัสดุที่เป็นพวกโลหะ อย่างเช่นพวกเหล็กหรือ stainless steel
ครับ
แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเรามีแหล่ง supply อลูมิเนียมที่เป็นบริษัทที่ชื่อว่าโชวะเดงโกะเขาบริจาค material ที่เป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมให้เรา เราก็เลยพยายามเปลี่ยนแบบมาเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียม ก็ได้เป็นแบบใหม่ล่าสุดดังตัวอย่างอันนี้
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับขั้นตอนการวิจัยเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังครับ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าอยู่ที่ประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลังจากที่เราได้โมเดลรุ่นล่าสุดนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการไปใส่กับผู้พิการขาขาดจริงๆ แล้วก็ทดลองเดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของการออกแบบ
เรียกว่าลองของจริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทุกคนในสังคมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ต้องขอบคุณดรไพรัตน์มากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ